นอนรถบ้านทานบุฟเฟ่ปิ้งย่างเล่น SUP board ขับเจ็ตสกีที่นี่เลยครับ
ต้อง
กับ Unique Village ที่พักสไตล์รถบ้านแคมปิ้งที่บ้านโป่งราชบุรี ที่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยครับเป็นว่าวันนี้
ที่ ครับ
Boy Next Day พาไปครับ การมาเที่ยวพักผ่อนคนแรกๆของที่นี่เลยก็ว่าได้
เป็น
station คาราวานรถบ้านที่ Unique Village ตั้งอยู่ใกล้ๆริมน้ำเลยครับบรรยากาศโดยรวมคือดีเลยครับ
ครับ
บริเวณพื้นที่ทั้งหมดกว้างกว่าที่คาดคิดเอาไว้ ในส่วนของการเช็คอิน process เหมือนโรงแรมทั่วไปเลยพนักงานต้อนรับคอยบริการอย่างอบอุ่นที่มาต้อนรับพร้อมเสิร์ฟ
มี
welcome drink ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของส้มซ่าครับที่นี่จึงเลือกสรรมาต้อนรับได้อย่างสดชื่นพร้อมคุกกี้อร่อยๆเมื่อเราเช็คอินแล้วจะได้รับรถเข็นอุปกรณ์สำหรับทำอาหารแคมปิ้งส่วนตัวไปแบบหนึ่งคันรถแบบนี้เลยครับ
เสร็จแล้วก็จะมีรถบ้านมารับเราไปที่พักกันที่อื่นๆอาจจะมีรถกอล์ฟรับส่งแต่ที่นี่เป็นรถบ้านไปเลยจ้าแต่รถรับส่งมีเฉพาะ
จ้า
station ท่าผาเท่านั้นนะซึ่งก็เป็น
ครับ
station นี้ที่ผมพักเลย
เป็นคาราวานรถบ้านที่มีความ cozy luxu มาก ๆ ที่สุดของคันใหญ่ ห้องนอนแยก
เป็นรถ original ต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะได้รับ experience ในการเข้าพักแบบไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยทางที่พักอยากให้ลูกค้าได้สัมผัสการได้นอนรถบ้านแบบที่ต่างประเทศเขาใช้งานกันจริงๆเพื่อความเป็นรถบ้านเรื่องการใช้ห้องน้ำลูกค้าอาจจะต้องเรียนรู้การใช้งานนิดนึงครับทั้งยัง
เพราะ และ ลูก อีก มาพร้อมอ่างจากุซซี่ outdoor ให้เราลงไปนอนแช่น้ำถ่ายรูปเล่นเก๋ๆ
ที่
ลงโซเชียลได้เลยครับ ภายในตัวรถบ้านแบ่งแยกห้องครัว ห้องรับแขก ห้องนอน และห้องน้ำไว้ได้อย่างลงตัวเป็นสัดเป็นส่วน อุปกรณ์แอร์ Wi-Fi สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันเหมือนนอนโรงแรมห้าดาวเลยครับ
แต่ในส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าในตัวรถทั้งหมดความที่รถเป็นรถนอก original ร้อยเปอร์เซ็นต์เครื่องใช้ไฟฟ้าในรถจึงเป็นแค่
ก็
prop ไม่สามารถใช้งานได้จริงๆเพราะเป็นรถต่างประเทศต้องใช้ไฟต่างประเทศเท่านั้นครับ
ที่นอนนุ่มสบายมาก ๆ และที่ผมชอบมากคือที่นี่ยังมีกิจกรรมพาย SUP board ให้เราได้พายเล่นอย่างสนุกสนานฟรีๆอีกด้วยครับ
กัน
และยังไม่พอ ถ้าใครขี่เจ็ตสกีเป็น ที่นี่ยังมีให้บริการอีกด้วยครับ จะบอกว่าบรรยากาศยามเย็นตรงลานลมชมวิว ริมน้ำอะไรแถวนี้คือช่วงพระอาทิตย์ตกสวยมากๆเลยครับสงบที่สุดเลย
ส
และที่บอกไปที่นี่เป็นบริการแบบ self service ครับสายแคมปิ้งจะ love สิ่งนี้มาก free flow อาหารเย็นแบบปิ้งย่างเครื่องดื่มและอาหาร บริการตัวเองมีให้หากินหาดื่มกันได้ทั้งวันชากาแฟ
ทั้ง
ขนมนมเนย และวัตถุดิบสำหรับอาหารในค่ำคืนนี้ ทั้งหมูกระทะ ทั้งอาหารอบอาหารทอด เต็มกันกับการทำอาหารกินเอง คือสนุกมากๆเลยครับ
ที่สำคัญเน้นย้ำตรงนี้เลยครับสำหรับเรื่องอาหารการกินมีให้ทานฟรีตลอดการเข้าพักจริงๆตั้งแต่เย็นถึงเช้ากันเลยครับ
ยามเช้าก็มีอาหารแบบง่ายๆ เตรียมไว้ให้ที่ห้อง canteen ส่วนกลาง อีกเหมือนกันเลยครับ อาหารน่าทานตามที่เห็นเลย นี่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของการมาพักที่นี่มากๆ Unique Village ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ คนรักการแคมปิ้งที่ไม่ต้องขนต้องหาอุปกรณ์มากๆ และเสน่ห์ของการนอนรถบ้านที่อบอุ่นสักครั้งหนึ่งในชีวิตคือ feel มากๆเลยครับ อยากแนะนำที่นี่ด้วยใจเลย ไม่ไกลจากกรุงเทพปักหมุดมาได้เลย Unique Village ถ่ายรูปเท่ๆเยอะสุดๆ
See you next day on Boy Next Day Channel.